วิเคราะห์แนะจีนควรพักแผนลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ชั่วคราวหลังส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจ นักวิเคราะห์แนะจีนควรพักแผนลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ชั่วคราวขณะการขาดแคลนไฟฟ้าทำให้โรงงานในจีนหลายแห่งยุติการผลิตทำให้ จี ดี พี ของจีนโตแค่ สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาส สาม นี้ และมีแนวโน้มว่าในไตรมาสที่ สี่ จะลดลงอีก แต่ภาพรวมของทั้งปีจะยังคงอยู่ในระดับที่ดี บรรดานักวิเคราะห์แนะว่าจีนควรที่จะพักแผนการลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ไว้ชั่วคราวเพื่อรับมือกับการขาดแคลนพลังงานด้านหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำลังเร่งจัดการหาก๊าซธรรมชาติแสนล้านลูกบาศก์เมตรรองรับความต้องการด้านพลังงานเพิ่มในช่วงฤดูหนาวและฤดูใบไม้ผลิในจีน นักวิเคราะห์มีความเห็นว่าจีนอาจจะต้องพักแผนอันมุ่งมั่นในการลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เอาไว้ก่อน อย่างน้อยก็ในระยะสั้น เพื่อจัดการกับปัญหาการขาดแคลนพลังงานเมื่อปีที่แล้วประธานาธิบดีสีจิ้นผิงประกาศว่าจีนจะเริ่มการลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ให้ได้ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม พร้อมทั้งตั้งเป้าการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ให้เหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ภายในปี สองพันหกร้อยสาม เมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมาประธานาธิบดีสีจิ้นผิงได้กล่าวต่อผู้นำทั่วโลกในการประชุมสมัชชาใหญ่สหประชาชาติว่าจีนจะไม่ให้ทุนสนับสนุนในการก่อสร้างโครงการผลิตพลังงานโดยใช้ถ่านหินในต่างประเทศอีก ถือเป็นคำประกาศที่สร้างความประหลาดใจแก่ประเทศต่างๆทั่วโลก ภายใต้แผนการลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จีนได้สั่งให้ ยี่สิบ มณฑลตัดไฟบางส่วนเพื่อลดการใช้พลังงาน พร้อมกับขอให้ประชาชนในประเทศร่วมมือกันลดการใช้ไฟฟ้า เพื่อให้บรรลุเป้าหมายการลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ของประเทศ ครอบคลุมถึงอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ โดยเฉพาะอุตสาหกรรมการผลิตที่ถือว่าเป็นผู้ปล่อยมลพิษมากในอันดับต้นๆปัญหาการขาดแคลนไฟฟ้าทำให้โรงงานผลิตในจีนหลายแห่งยุติการผลิต ล่าสุดสำนักงานสถิติแห่งชาติของจีนรายงานว่าผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศหรือว่า จี ดี พี ขยายตัว สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาส สาม เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผิดจากที่รอยเตอร์เคยสำรวจไว้ว่าอาจจะขยายตัวได้ถึง ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ทางด้านของฟู่ลิ่นหุยโฆษก เอ็น บี เอส แถลงว่าในไตรมาสที่ สาม ความเสี่ยงและความท้าทายทั้งภายในและต่างประเทศเพิ่มสูงขึ้น การขาดแคลนพลังงานส่งผลกระทบบางประการต่อการผลิต แต่ผลกระทบต่อเศรษฐกิจนั้นสามารถควบคุมได้นอกจากนี้สื่อกบธรรมยังรายงานว่าแม้จีนจะมีการเติบโตทางเศรษฐกิจที่ลดลงโดยเฉพาะอย่างยิ่งในไตรมาสสี่ของปีนี้ แต่ทางการจีนก็เตรียมพร้อมรับมือเอาไว้แล้ว โดยอาจจะมีการใช้นโยบายทางการเงินและการคลังเข้ามาช่วย เพื่อที่จะให้การเติบโตของเศรษฐกิจจีนยังคงเดินหน้าต่อไปได้ และได้รับผลกระทบน้อยที่สุด ถึงแม้ว่าในไตรมาสที่ สาม และไตรมาสที่ สี่ ของปีนี้การเติบโตของจีนจะไม่เป็นไปตามคาด แต่ภาพรวมการเติบโตทางเศรษฐกิจของจีนภาพรวมทั้งปีแล้วยังอยู่ในเกณฑ์ที่สดใส